สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ทุกต้นเดือนกับการสรุปพอร์ตสาธิตประจำหลักสูตร DIY Portfolio โดย A-Academy นะครับเดือนนี้ก็จะเป็นการสรุปพอร์ตของเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับสำหรับปีนี้ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับ เปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะได้เห็นว่าการลงทุนแบบเป็นพอร์ตนะครับ ใช้หลักการใช้ระยะเวลาใช้วินัยเข้าช่วยเนี่ยจริงๆแม้ข้อมูลปัจจัยข่าวสารต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับแต่ว่าถ้าเราโฟกัสที่แก่นของหลักการดีๆเนี่ยพอร์ตมันก็ยังทำงานไปได้โดยที่เราไม่ได้ต้องเหนื่อยมากนักในการที่จะวิ่งตาม ข่าวสารต่างๆนะครับเพราะมันเปลี่ยนเร็วมาก เนาะข่าวเมื่อก่อนเปลี่ยนเร็วก็ก็มีเปลี่ยนเร็วนะครับแต่ว่ามันผ่านตาเราน้อยกว่านี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยุคของอินเทอร์เน็ตของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันผ่านตาเราเร็วมากถ้าใครไล่ตามทุกข่าวนะครับปรับตามทุกอีเวนต์นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะสิ้นเปลืองค่าธรรมเนียมแล้วก็ก็น่าจะเครียดมากเลยนะครับอ่าโอเคดังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าอ่าหลักการง่ายๆแบบนี้ซึ่งถ้าใครติดตามมาตลอดห้าปีกว่าที่ทำที่ทำสรุปพอร์ตตรงนี้มานะครับจะเห็นว่า ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราไม่ได้ปรับพอร์ต ในตัวเนื้อพอร์ตภาพใหญ่อะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยไม่ถูกแตะเลยนะก็จะปรับกันแค่เงินใหม่หรือว่าเปลี่ยนบางกองที่มันแผ่วลงไปนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าเดือนนี้แล้วก็ครึ่งปีที่ผ่านมา ผลลัพธ์มันเป็นยังไง นะครับก็ไปด้วยกันเลยนะครับไปทีละชีตเนาะคลิปนี้หวังว่าจะไม่ยาวมากนะครับเพราะว่าเอาจริงมันเดิมๆนะครับฟังกันมาห้าปีแล้วนะอ่าโอเค นะครับเดือนมิถุนายนนี้นะครับพอร์ตเราก็มีไซส์ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทแล้วนะครับอันนี้รวมเงินใหม่ ห้าพัน ที่ผมเติมเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะครับ ก็ถือกองอยู่หนึ่งกองสองกองสามกองสี่กองห้ากองหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็แบ่งเป็นหลายๆสินทรัพย์นะครับตราสารหนี้ไทยอสังหาริมทรัพย์นะครับหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศสินทรัพย์ทางเลือก สัดส่วนตอนนี้ถ้าโฟกัสไปที่หุ้นนะครับก็มีหุ้นอยู่ประมาณสัก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต มีอสังหายี่สิบห้า สองตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนให้พอร์ตมีผลตอบแทน นะครับส่วนตราสารหนี้ก็เป็นสภาพคล่องสินทรัพย์ทางเลือกก็เป็นตัวกระจายความเสี่ยง นะครับ คร่าวๆพอร์ตเราเป็นอย่างนี้เนาะไซส์พอร์ตก็ใหญ่มามากนะครับใหญ่มามากส่วนหนึ่งไม่ใช่เพราะผลตอบแทนเป็นหลักแต่เป็นเพราะว่าพอร์ตเนี้ยคือพอร์ตสาธิตที่จะเป็นเงินทุนการศึกษาของลูกสาวผมในอนาคตใช่ไหมครับลงทุนอีกหลายปีเลยนะครับมันมีเงินเติมด้วยดังนั้นอยากจะเน้นนิดนึงว่าการที่เราจะบิวพอร์ตหรือว่าสร้างพอร์ตให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยผลตอบแทนอย่างเดียว ก็อาจจะไม่ได้ช่วยได้มากมายนักนะครับโดยเฉพาะถ้าฐานเงินเราเราเรามันเล็กตั้งแต่แรกการเติมเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่พลาดเลยมีวินัยสูงเนี่ยก็เป็นตัวปัจจัยที่ช่วยหนุนมันเหมือนกัน นะครับโอเคทีนี้มาดู performance หรือว่าผลลัพธ์ในเดือนมิถุนาแล้วก็ทั้งครึ่งปีมานี้ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดือนมิถุนาเนี่ยนะครับพอร์ตเราเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่มูลค่า ห้าแสนหกหมื่น นะครับ ห้าแสนหกหมื่น อ่าสิ้นเดือนเนี่ยกลายเป็น ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ก็จะสังเกตว่ามันจะมีส่วนต่าง ห้าแสนหกหมื่น กับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปด ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ยก็จะต่างอยู่ประมาณแสนอ่าหมื่นแปดนะครับกำไรเหมือนจะ หมื่นแปดหมื่น แต่จริงๆไม่ใช่มันมีเงินเพิ่มด้วย ห้าพัน ดังนั้นหัก ห้าพัน ออกก็จะเหลือกำไรประมาณสักเนี่ยครับ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับในเดือนนี้ก็คิดเป็น สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ของ ของทั้งพอร์ตนะครับก็พูดง่ายว่ามิถุนาก็กำไรมา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับดีในเชิงตัวเลขแล้วนะแต่เดี๋ยวต้องไปวัดเทียบกับ benchmark ด้วยนะครับว่าเมื่อเทียบกับความเสี่ยงของมันแล้วเนี่ยมันมันดีไหม เนาะอ่าอันนี้คือหนึ่งเดือนนะครับถ้ามาดูอ่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอ๋อผมลืมแก้ตรงนี้นะครับถึงมิถุนายนนะครับ อ่าก็นับว่าเป็นครึ่งปีที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าครึ่งปีหกสี่เนี่ยก็ได้ผลตอบแทนมาแล้ว ห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็ปัดๆกลมๆเนาะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารอะไรวุ่นวายอย่างนี้นะครับแล้วเราแทบไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับระหว่างเดือนก็อยู่เฉยๆ <laughs> สิ้นเดือน คิดทีนึงปรับทีนึงก็ได้ประมาณนี้ผมว่าก็คุ้มกับ effort หรือว่าแรงที่เราใส่เข้าไปอยู่ นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยว่าแล้วมันคุ้มกับความเสี่ยงไหมเนาะเราจะเทียบกับ benchmark ของมันนะครับ portfolio เนี่ยคือผลตอบแทนของพอร์ตที่เราลงทุนได้จริง benchmark เนี่ยคือผลตอบแทนของดัชนีชี้วัดชุดหนึ่ง ที่เราปรับความเสี่ยงให้มันใกล้เคียงกับพอร์ตของเราซึ่งถ้าท่านเรียนในหลักสูตร DIY Portfolio เนี่ยก็เราก็มีคุยเรื่องนี้กันแล้วนะครับว่า benchmark สร้างยังไงหลักการยังไงเลือกยังไง เนาะอ่าเดือนมิถุนาเนี่ยครับ เอ่อพอร์ตเนี่ยเราได้ สองจุดสอง benchmark เราได้ ศูนย์จุดแปดเก้า ก็แปลว่าเราชนะ benchmark มาอยู่พอสมควรนะ จาก สองจุดสอง ก็ชนะมา หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือของเดือนมิถุนาทีนี้เราก็ก็อาจจะมาดูไส้นิดนึงครับว่า benchmark ของเราเนี่ย ของพอร์ตเนี้ยนะครับก็ประกอบด้วยดัชนีตราสารหนี้ไทย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะตราสารหนี้ไทยเดือนนี้ได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับนิดหน่อย อ่า property ไทยนะครับ พี เอฟ and REIT ที อาร์ ไอ เนี่ยโอ้โหบวกแรงมากนะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาจริงเนี่ยเอ่อ ทั้งปีนี้มานะครับทั้งปีนี้มาเนี่ยก็ เหมือนจะฟื้นนะเดือนนี้ฟื้นเหมือนจะบวกสิบสองแล้วก็ drop ลงไปอีกนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมัน sideway แล้วก็พยายามที่จะฟื้นขึ้นมาเพราะว่า ราคามันตกลงไปมากแล้วก็เป็นสินทรัพย์เดียวเลยนะครับที่ที่ที่ในไทยเนี่ยที่ที่ไม่ค่อยฟื้นดังนั้นปีนี้มันก็พยายามจะดันฟื้นขึ้นมาให้ได้อ่าแต่ว่าเนี่ยรอบนี้พอจะดันฟื้นก็มีโควิดระลอกสี่อีกแล้วใช่ไหมครับอ่าก็ต้องมาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอ่าโอเคแต่ว่าเนี่ยเดือนนี้ก็บวกเยอะนะครับหุ้นไทยเดือนนี้อ่าทรงๆนะครับ โดยรวมแล้วลบลบไปนิดหน่อย หุ้นต่างประเทศ ถ้าวัดด้วย benchmark คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ก็ยังบวกได้ดี นะครับ บวกได้ดีในขณะที่เดือนที่แล้วเนี่ยสังเกตไหมครับ มันบวกได้ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันมีแรงกดดันความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ กลัวว่าจะขึ้นดอกเบี้ย กลัวว่าจะมี คิว อี taper ลด ลดการกระตุ้นเศรษฐกิจลงหรือการอัดฉีดสภาพคล่องลงนะครับ แต่ว่าเดือนนี้ ความกังวลนั้นมันมันคลี่คลายลงไปมากนะครับ หุ้น โดยเฉพาะหุ้นประเทศใหญ่ๆนะครับ เช่นหุ้นฝั่งที่ฉีดวัคซีนดีๆครับ แล้วเป็นวัคซีนตระกูล เนี่ยไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ย ซึ่งเราก็ยอมรับกันนะเป็นวัคซีนที่ effectiveness หรือว่าประสิทธิผลประสิทธิภาพมันมันดีกว่าใช่ไหมครับ เขาก็ฟื้นตัวค่อนข้างชัด ก็พอคนคลายกังวลเรื่อง เงินเฟ้อเงินมันก็ไหลกลับเข้าไปหุ้น โดยเฉพาะพวกหุ้นเติบโตก็ก็ฟื้นดีนะครับ เดี๋ยวมีตัวเลขให้ดูตอนที่เรามาวิเคราะห์องค์ประกอบว่าผลตอบแทนเดือนนี้มาจากไหนนะครับ ทองคำ ทองคำเลยได้รับแรงตอบสนองในทางกลับกันครับ เพราะตอนที่มันมีความกังวลเนี่ยทองเห็นไหมบวกแรงมากเลยนะครับ ในเดือน พฤษภาเมษาเนี่ย พอมิถุนามันคลายความกังวลลงอีกแล้ว มันคนกลับไปโลภอีกแล้วนะครับ มันก็มันก็ drop ลง นะครับ อีกอย่างทองคำก็เป็นสินทรัพย์ที่ เวลาที่ มันมันเหมือนมีแนวโน้มที่ยิวหรือว่าดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะสูงขึ้นนะครับ ทองมันเป็นของเปรียบเทียบที่เอ่อมันไม่ได้มีดอกผลเนาะ มันก็จะมีแรงกดดันว่าคนอาจจะไม่ได้อยากถือทองมากก็ได้นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเอ่อถ้าถ้าเราเอาน้ำหนักนะครับ น้ำหนักคูณผลตอบแทนของแต่ละ benchmark นะครับ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบ สิบ weight น้ำหนักเนี่ยตามสัดส่วนของสินทรัพย์ในพอร์ตในแผนระยะยาวของของพอร์ตเนี้ยนะครับ ก็เดือนนี้บวกมา ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ มันเป็น weighted average นะครับ แปลว่าโดยรวมอ่ะเราก็ชนะกันละกันเนาะในเดือนนี้นะครับแต่ถ้าไปดูทั้งปีนะครับ ครึ่งปีมาเนี้ยนะครับ แพ้อยู่นะครับ พอร์ตได้ ห้าจุดเก้าหก benchmark ได้ เจ็ดจุดสี่เจ็ด นะครับอ่าก็ถ้าถ้าจะพูดถึงเหตุผลเลยคร่าวๆตอนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าในพอร์ตเนี่ย เราถือหุ้นเติบโต เป็นหลักเลยนะครับ K Change เนี่ยก็เป็นหุ้น growth นะครับ Principal G Op เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้น growth นะครับ พวกเหล่านี้ก็มีหุ้น growth ผสมอยู่ไม่น้อย ปีนี้ในช่วงครึ่งปีแรกอะครับหุ้น growth ต่างๆเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ ถูกกดเอาไว้เพราะคนคนห่วงเรื่องอ่าเนี่ยดอกเบี้ยจะขึ้นเงินเฟ้อจะมานะครับ เงินเริ่ม rotate ไปในหุ้นกลุ่มที่ยังถูกอยู่ หรือที่เราเรียกว่าหุ้น value เนาะอ่าคราวนี้กองพวกนี้มันไม่ได้มีหุ้น value เยอะขนาดนั้น มันก็ performance เลยไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับ benchmark นะครับอ่าแต่ว่าถ้าใครสัมผัส ตลาดในเดือนมิถุนาเนี่ยจะเห็นเลยว่า ผมกำลังรู้สึกว่ามันเงินมันกำลัง rotate back คือหมุนกลับ จากหุ้น value มาที่หุ้น growth แล้ว นะครับ เพราะว่า จะเรียกว่าไงสุดท้ายคนก็ต้องการการเติบโตอะครับ แล้วถ้า ความมั่นใจมันดีขึ้น เราจะไปซื้อหุ้นที่ถูกแต่ไม่รู้จะโตไหม กลับไปซื้อหุ้นที่แพงหน่อย แต่มันมีการโตที่ชัดขึ้น อย่างเงี้ยคนก็เลยเลือกตัวเลือกหลังมากขึ้น อันนี้ที่ผมสัมผัสได้นะครับในเดือนมิถุนาก็ดังนั้นพอร์ตเราพอถือพวกนี้ไว้นิ่งๆนะครับถือพวกนี้ไว้นิ่งๆอพอ sentiment หรือว่าความมั่นใจของตลาดมันมันเปลี่ยน มาเอื้อให้ให้โครงสร้างของพอร์ตพวกนี้มันทำงานเนี่ยมันก็เลยเลยเลยชนะมาในเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวตอนแยกองค์ประกอบเนี่ยจะยิ่งเห็นว่ามันชนะเพราะกองไหนนะครับ ชนะเพราะกองไหน โอเค แต่ว่าอย่างน้อยรู้แล้วเนาะเดือนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ สัดส่วนสินทรัพย์ในประวัติ การ ปรับพอร์ตมาเนี่ยตั้งแต่ สองพันสิบหก เนี่ยก็อย่างเงี้ยครับค่อนข้าง stick to to the plan หมายความว่าค่อนข้างอยู่ในสัดส่วนระยะยาวนั่นแหละ มีบางช่วงที่เพิ่มบอนด์ไปบ้างนะครับ อันช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีความกังวลเนาะเนี่ยช่วงนี้ก็มีเพิ่มบ้าง แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างปกตินะครับ ปกติโดยรวมแล้วเนี่ยมีหุ้น สีแดงสีส้มเนี่ย เยอะด้วยซ้ำนะครับ เยอะด้วยซ้ำแล้วก็จะเป็นสีแดงเยอะก็คือหุ้นต่างประเทศ ถ้าท่านดูมาตลอดหลายเดือนเนี่ยก็ ก็อย่างที่บอกผม ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจในหุ้นไทยมานานแล้วนะครับ สังเกตไหมสัดส่วนมันเล็กลงเล็กลงนะครับอ่าก็ไปหุ้นต่างประเทศมากขึ้นเนาะอ่ะอันนี้ทีนี้เราจะมาดูครับว่า สองจุดสองสี่ ที่มันชนะ ศูนย์จุดแปดเก้า มาได้เนี่ย มันเกิดจากองค์ประกอบตัวไหนนะครับ ก็เราก็จะมาทำสิ่งที่เรียกว่า performance attribution นะครับ แบบง่ายๆอ่าเดี๋ยวผมขอ เซตอันนี้นิดนึงนะ อ่าโอเค เดี๋ยวขึ้นเต็มจอให้ดูนะครับ เอ่อ performance attribution แบบง่ายในเดือนมิถุนาเนี่ย ก็เพื่อจะแยกองค์ประกอบอะครับว่า พอร์ตเราเดือนนี้ที่มันทำได้ดีเนี่ย บวกมาสองกว่าเนี่ยนะครับ เทียบกับ benchmark แล้วเนี่ย มันเกิดจากอะไร นะครับ เราก็จะแบ่งดูเป็น สอง ชั้นเนาะชั้นแรกก็จะดูเรื่อง tactical allocation ก่อนว่า สัดส่วนสินทรัพย์ที่เราเราเอาเงินไปวางอะครับ แล้วเราบิดมัน บิดมันคือ overweight underweight มันออกจากแผนระยะยาวเนี่ย บิดแล้วมันถูกไหม นะครับ อันนี้ก็จะดูที่ที่คอลัมน์นี้นะครับ tactical allocation ดูตรง tactical แล้วก็จะมาดูที่กองที่เราเลือก คือจะประเมินเรื่อง selection ครับว่าเราเลือกกองได้ดีไหม เนาะถ้าจะให้ดีทั้งคู่เนี่ยคือ weight สินทรัพย์จะต้องเอียงไปถูกทาง แล้วก็ fund selection เนี่ยก็จะต้องเลือกกองได้ดีมากกว่าแย่ นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่านี่เป็นการวัดเดือนเดียวเนาะ ของจริงเราก็ควรจะวัดในระยะที่ยาวกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็จะอัพให้ดูทีละเดือนทีละเดือนนี่แหละ เพื่อให้เห็นพัฒนาการนะครับ เดี๋ยวพอเต็มปีค่อยมาสรุปทั้งปีอีกที นะครับอ่ะมาดู tactical ก่อนนะครับ tactical เนี่ยส่วนที่เป็น neutral weight เนี่ย neutral weight คือเราลงทุนใกล้เคียงกับ weight ตามแผนมากเนี่ย ผมจะไม่ให้คะแนนตัวเองแต่อย่างใดนะครับ เพราะถือว่าเราไม่ได้ทำอะไร มันเป็นแค่การลงทุนตามแผนตาม strategic asset allocation เฉยๆ ก็ได้ก็ได้ไป เสียก็เสียไป มันคือแผนนะครับ อารมณ์เหมือนกับว่าเราขับรถไปในถนนสายหนึ่งอะแล้วถนนเส้นนั้นอะยังไงก็ต้องผ่านโค้งเนี้ย โค้งเนี้ยผ่านทีไรคน โอ้ ประมาณว่าในรถจะต้องแบบเซหรือว่าเอียงตัวกันทุกคนอย่างเงี้ย ในเคสเนี้ยคือถ้าเราขับตรงนั้นแล้วมันเอียงไปกับเขาเนี่ยเราไม่เอามาประเมินนะครับว่าคนขับห่วย เพราะว่า ตรงเนี้ยทุกคนจะต้องขับแบบนี้หมด เนาะอันอันนั้นคือเรื่องเรื่องการที่ทำไม neutral แล้วเราเราไม่เอามาตัดสินว่าเป็นเป็นคุณเป็นโทษกับเรานะครับอ่าเพราะมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราตัดสินใจ underweight overweight เนี่ยตรงเนี้ยเราจะเอามาให้คะแนนตัวเองแล้ว อย่างในเคสเนี้ยครับผม underweight Thai stock หุ้นไทย นะครับแล้วเดือนนี้ปรากฏว่า benchmark ของ Thai stock เนี่ยมันติดลบ ศูนย์จุดสามหก ก็คือผม underweight สิ่งที่มันติดลบนะครับก็ถือว่าดีนะ แต่ต้องมาดูด้วยว่า underweight แล้วเงินมันไปบวมที่ไหนอ่าผม overweight หุ้นต่างประเทศนะครับอ่าในที่นี้ benchmark ของหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันบวก สองจุดสอง อย่างเงี้ยผมจะประเมินคะแนนฝั่ง tactical ให้กับตัวเองว่าเราทำได้ดีนะ เพราะว่าเราไปลดของที่ขาดทุน แล้วไปเพิ่มของที่มีกำไรนะครับอ่าดังนั้น tactical เนี่ยถือว่าโอเค ส่วนที่เหลือพวก neutral ก็ช่างมันไป มันเป็นเขาเรียกว่า part of the plan เป็นส่วนหนึ่งของแผนอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราไป make active decision ในการเบี่ยงเบนแต่อย่างใด นะครับอ่ะ tactical ผมมองว่าผมโอเคเนาะ selection สำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับ selection ก็ต้องมาดูครับว่ากองที่เราเลือกครับเมื่อเทียบกับ benchmark แล้วทำได้ยังไงเนาะอ่ะ K-Fix เทียบกับ benchmark ก็ถือว่าดีนะครับ overperform หรือว่า outperform อยู่ นะครับ property benchmark ได้ตั้ง ห้า แต่ว่ากองที่ผมเลือกเนี่ยมันได้แค่ สามจุดแปด สองจุดแปดเก้า ก็ underperform ไป นะครับ หุ้นไทยติดลบ ศูนย์จุดสามหก แต่ว่ากองที่เลือกเนี่ย กองนี้แผ่วกว่านิดหน่อย กองนี้ชนะนิดหน่อย ก็ถือว่าเจ๊าๆแล้วกันนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังไม่ได้สร้างผลบวกให้กับพอร์ตอะไร นะครับ ตัวที่สร้างมากๆเนี่ยคือกลุ่มนี้ครับ เพราะว่ามันชนะมาก ชนะมาก แพ้มาก แต่ว่าส่วนใหญ่ชนะนะครับ ลองดู Principal G-Op นะครับได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ Benchmark ได้ สองจุดสอง เห็นไหมส่วนต่างตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ K Change ได้ เก้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เดือนเดียวนะครับ Benchmark ได้แค่ สองจุดสอง ก็มีส่วนต่างตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มันมัน improve ขึ้นมานะครับ ที เอ็ม บี เอ จี แอล เอฟ เค ที เอ Share ไม่ค่อยดีนักนะครับ แผ่ว underperform เนาะ แต่ว่า แอล เอช Inno เนี่ย ซึ่งไส้ในเป็นกองเขาเรียก ARK ของ ARK Invest นะครับ ซึ่ง ARK Invest นี่ผมรู้สึกว่า เอ่อความรู้สึกของผู้คนต่อกองนี้นะ มันมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ตอนต้นปีซึ่งเขากำไรดีๆเนี่ย คนโอ้โหแห่ชื่นชมกองออกมาเยอะมากนะครับ feed เข้าไปที่กองของ ARK พอช่วงไตรมาสหนึ่งปลายไตรมาสหนึ่งต้นไตรมาสสองเนี่ยกองมันแผ่วลงมากติดลบเยอะนะครับ ก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์มี นักวิเคราะห์กูรูต่างๆออกมาวิจารณ์ว่าวิธีลงทุนของ ARK เนี่ยมันเสี่ยงโน่นนี่นั่นนะครับ คนก็ลุมด่าลุมเกลียด แล้วก็มองว่าเอ่อ เนี่ยเห็นไหมไปซื้อที่ดอย ไปซื้อกองที่ร้อนแรงสุดท้ายก็ต้องขาดทุนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอเดือนนี้บวกมา สิบห้า อีกแล้ว สิบ ถ้าไปดู sentiment ของคนนะครับของคน ที่พูดถึงกองนี้นะครับ โดยเฉพาะในต่างประเทศนะ sentiment กลับมาชื่นชมอีกแล้วนะครับ ทุกคนลืมไปหมดละตอนที่มันแย่ เออ ก็ มันมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ คือมนุษย์เราก็ให้น้ำหนักกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะครับ เอาจริงเดือนนี้เขาก็ทำได้ดีจริงๆ อ่า สิบห้าจุดแปด เทียบกับ benchmark สองจุดสอง ก็ได้ส่วนต่างมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อย่างเงี้ย คือการประเมินเดือนต่อเดือนเนี่ย mood เรามันจะสวิงมากเลยนะครับ อารมณ์การตีความการรับรู้ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราวางพอร์ตพวกนี้ไม่ใช่ลงทุนเดือนเดียวนะ เราวางเพื่อจะถือไปเรื่อยๆ อย่างน้อยก็เป็นระยะเวลาเป็นปีหรือหลายปี ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนซะก่อนนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องมองยาวๆนิดนึง เอาจริงกอง อาร์ค เนี่ย ในพอร์ตเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้ถืออยู่เยอะนะครับ แอล เอช Inno เนี่ยถืออยู่แค่ หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันแทบจะไม่สามารถฆ่าหรือทำร้ายพอร์ตให้ตายได้เลย มันเป็นเหมือน satellite หรือเป็นส่วนเสริมที่ ที่ถ้าเรามองถูกเนี่ยมันจะ up return ของพอร์ตได้ได้มากเฉยๆ นะครับ อ่า ดังนั้นไม่ไม่ใช่ปัจจัยอะไร อย่าลืมว่ากลไกทั้งหมดมันเกิดจากการที่ทุกกองทุกสินทรัพย์ในพอร์ตทำงานร่วมกัน เวลาเราวัดกำไรเราถึงต้องวัดเป็น ทั้งพอร์ตใช่ไหมครับ ดังนั้น ไอ้ตัวที่มันเดี๋ยวชนะมากเดี๋ยวแพ้อะไรเงี้ย ที่เป็นตัวตัวเนี่ยจริงๆมันมีนัยยะน้อย แต่เราก็เอามาวิเคราะห์เฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ อ่า ทองคำเดือนนี้เดือนนี้ติดลบนะครับ อ่า โดยรวมเนี่ยที่พอร์ตชนะมาก็บอกเลยครับ เพราะว่า เนี่ยคู่นี้เลยเรา tactical overweight ถูกสินทรัพย์คือหุ้นต่างประเทศ กองที่เลือกถูกต้องส่วนใหญ่ก็เป็นกองหุ้นต่างประเทศนะครับ มันเลยทำให้มีอัลฟาหรือว่าส่วนต่างในเดือนนี้ นะครับ ทีนี้ข้อสังเกตที่บอกว่าหุ้น growth เนี่ยมันมันเริ่มกลับมานะครับ เราอาจจะมองคร่าวๆอย่างนี้ก็ได้ว่า benchmark ในที่นี้คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย อันนี้มันคือ blended cap คือเป็นเป็นหุ้นแบบที่ blend ทั้ง growth ทั้ง value อ่า blended strategy คือมัน blend หลายอย่าง เป็นหุ้นกลางๆนะครับ แต่ว่ากองพวก G-Off K-Change อ่า แอล เอช Inno เนี่ยมันมัน overweight ไปในฝั่งหุ้นที่เป็นหุ้น growth หุ้น tech หุ้น innovation หุ้นที่เป็นเขาเรียกว่า new industry นะครับ เอ่อ เดือนนี้สังเกตนะมัน return มันมัน pick up มามาดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่ามันมีการ rotate back เหมือนกันนะครับ ก็ดูซิว่ามันจะได้ขนาดไหนเดือนต่อไปจะได้ไหม เป็นไปได้เดือนต่อไปอาจจะแผ่วก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเราไม่ได้ดู เดือนหนึ่งเนาะอ่าเราแค่อัพกันเดือนละครั้ง แต่ของจริงเนี่ยเราจะดูกันแบบ long horizon หรือระยะเวลาที่ยาวกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมโดยในภาพรวมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับพอร์ต ผมค่อนข้าง happy กับ กับสัดส่วนนี้นะครับ อ่าสัดส่วนนี้ถ้าถ้าดูเทียบกับ แผนเนี่ยก็คือ เอ่อเรา neutral เกือบทุกอย่างแล้วก็สลับกันมา over หุ้นต่างประเทศ under หุ้นไทย นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ย weight หุ้นเนี่ยในแผนเรามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีหุ้นไทย สิบหกจุดหนึ่ง หุ้นต่างประเทศ สามสิบห้าจุดแปด ก็มันก็ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า มันไม่ได้ต่างจากแผนมากมากมายนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าพอร์ตหน้าตาแบบนี้โดยรวมเนี่ยมันแทบจะลงตาม strategic weight ของมันเลยด้วยซ้ำ เพียงแต่ไส้ในมันมีการ เอียงนิดนึงคือลดไทยเพิ่มเทศนะครับแต่ว่าภาพรวมในเชิงเขาเรียกว่า total equity หรือว่าจำนวนหุ้นรวมในพอร์ตเนี่ยมันมันใกล้แผนระยะยาว ซึ่งผมว่า มันก็เป็น weight ที่ดีกับช่วงเวลาแบบนี้คือมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่ว่าเราจะมั่นใจเต็มที่อ่าอัดหุ้นแบบ overweight หุ้นทั้งพอร์ตไปเลยอย่างเงี้ยครับอ่าแต่มันก็ไม่ช่วงไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะกลัวจนถึงขนาดที่ว่าลดหุ้นลงไปเยอะๆเพราะว่าอย่าลืมว่าเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะประเทศใหญ่ ประเทศที่ได้วัคซีนตระกูลดีๆเนี่ย นะครับเขามุ่งสู่ทิศทางการฟื้นแล้วนะครับแล้วก็ผมไม่คิดว่าแรงจูงใจของ policy maker หรือว่าผู้ดำเนินนโยบายเนี่ย จะอยากไปเบรกการโตนั้นเร็วเกินไปนะส่วนตัวผมไม่คิดขนาดนั้นนะครับเพราะว่า กว่าเขาจะพยุงประคองโอบอุ้มให้ทุกคนผ่านไปได้เนี่ยแล้วยังผ่านมาไม่เท่าไหร่เรายังไม่ทันจะสร้าง growth มาชดเชยในเขาเรียกว่า lost year lost couple of year ที่เสียไปในช่วงโควิดเนี่ย growth ตรงนั้นน่ะยังมันยังไม่ได้มากลับมาชดเชยในช่วงที่เสียไปเลยนะครับ แล้วอยู่ดีจะมากดปุ่มเบรกผมว่ามันมันอาจจะไม่ได้เร็วๆขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของ policy maker ที่จะต้องค่อยๆให้สัญญาณหรือว่า forward guidance ว่า เดี๋ยวมันก็จะมีเบรกสักวันหนึ่งนะ ก็อย่าอย่าโลภกันจนเกินไปอย่าเขาเรียกว่าบ้าคลั่งกันจนเกินไปในในทางการลงทุนนะครับดังนั้นภาวะแบบนี้ผมว่ามันก็ลงทุนด้วยเวทแบบตามแผนไปได้ นะครับอันนี้ดังนั้นในเดือนนี้ครับเดือนนี้เอ่อ ส่วนที่เป็นเรื่องของการปรับพอร์ตเนี่ยพอร์ตเดิมผมคงไม่ปรับอะไรนะครับก็จะมีเงินใหม่ ห้าพัน นะครับเงินใหม่ ห้าพัน ผมก็คิดว่าก็เอา ห้าพัน เนี่ยแหละไปซื้อตราสารหนี้นะครับ ไม่มีอะไรตราสารหนี้ที่นี้ก็คือไปซื้อเปลี่ยนจากเงินสดมาเป็นไทยบอนด์เฉยๆเอาเข้าพอร์ตเฉยๆว่างั้นนะครับอ่าดังนั้น Action Plan โดยรวมเนี่ยก็ <laughs> ไม่มีอะไรคงสัดส่วนการลงทุนใกล้เคียงเดิมใช้เงินใหม่ ห้าพัน นะครับประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยไปซื้อ K-Fix นะครับก็วันนี้อัดวิดีโออยู่วันที่เจ็ดเอ้ยวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับ ก็อ่าจริงๆทำวันนี้ก็ทันนะแต่ว่าไม่เป็นไรเขียนไปแล้วนะครับว่าทำวันที่สองตอนแรกตอนแรกตั้งใจจะอัดวิดีโอตอนค่ำแต่ว่าตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบนาที ก็มันมีเวลาอัดก็ผมเลยอัดอัดก่อนนะครับแต่ค่อยค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้เอาทำเหมือนที่เขียนแล้วกันนะครับอ่าโดยรวม ในเชิงภาพรวมตลาดเมื่อเมื่อกี้พูดอาจจะพูดเรื่อง policy maker อะไรไปนะครับแต่ถ้าถ้าเจาะมาดูในตลาดเนี่ย ภาพก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากคือสินทรัพย์โดยส่วนใหญ่แพงหมดนะครับเพียงแต่ว่าสภาพคล่องมันล้น เทรนด์หรือว่าโมเมนตัมของสินทรัพย์เนี่ยมันเลยส่วนใหญ่ทุกตัวยืนเป็นขาขึ้นได้ นะครับไม่ว่าจะมองในระยะกลางระยะยาว นะครับเเดือนที่แล้วเดือนมิถุนายนก็จะมีเสียวหน่อยคำว่ามีเสียวหน่อยคือในกลุ่มนี้ครับหุ้น emerging หุ้นเอเชียหุ้นจีนอย่างเงี้ยมันลงไปทดสอบอ่า แนวโน้ม ในระยะกลางระยะยาวเนี่ยแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ week สี่สิบ week เนี่ยมันลงไปทดสอบแถวๆนั้นอ่า แต่ทดสอบแล้วมันมันยืนได้มันมันฟื้นกลับขึ้นมานะครับดังนั้นในเชิงตรงนี้ผมก็จะเขียนว่ามันมันเพิ่งเบรกกลับขึ้นมา ก็แปลว่าอะไรก็เอามารวมกับปัจจัยอื่นเนี่ยผมคิดว่าโดยรวมแล้วโมเมนตัมหรือว่า mood ของตลาดมันยังไปต่อได้นะครับ อ่าก็ที่เหลือก็ต้องมาลุ้นกันแหละว่าว่าจะเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่บอกทรายที่ผมจับได้ก็คือ หุ้น growth ก็เริ่มกลับมามีเสน่ห์อีกครั้งนะคนก็เริ่มมามองที่ ของที่มีเนื้อมีหนังมากกว่าเพียงจะมองแค่ของถูกเพียงอย่างเดียว นะครับอีกอย่างหนึ่ง value ในช่วงที่มันขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นหุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่มอะไรด้วยซึ่งอิงกับราคาน้ำมันคราวนี้ราคาน้ำมันตอนนี้มันสูงมากแล้วอย่างเงี้ยครับเสน่ห์มันก็อาจจะจะลดลงไปแหละ เนาะสุดท้ายแล้วผมยังคิดว่า ส่วนตัวนะพอร์ตก็ยังอยากจะเอียงไปในทางที่ เรามี กิจการหรือบริษัทที่ขับเคลื่อนการโตได้ด้วยตัวเอง เอาจริงเพราะว่าเนื้อหนังจริงมันไม่ใช่สภาพคล่องของเฟดมันไม่ใช่สภาพคล่องของธนาธนาคารกลางอะไรนะครับ เอ่อมันไม่ใช่ว่าตอนนั้นตลาดชอบหุ้น growth หรือหุ้น value แต่มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่เราถืออยู่เนี่ยมันสามารถ create value ของตัวเองขึ้นมาได้หรือเปล่า ถ้า create value ของตัวเองขึ้นมาได้หมายความว่าสามารถที่จะสร้างกำไรได้และทำให้กำไรมันโตเนี่ย สุดท้ายอ่ะต่อให้ตลาดเป็นยังไงนะครับอ่าเราอาจจะเคยได้ยินว่าเจ้ามือที่แท้จริง เนาะหรือว่าปัจจัยขับเคลื่อนที่แท้จริงก็คือผลประกอบการอยู่ดี ดังนั้นกองเหล่านี้ครับที่ถืออยู่เนี่ยผมเชื่อว่าเขาพยายามจะเลือกหุ้น ที่ อ่า generate ผลประกอบการที่ดี ก็ให้เวลาหน่อยนึงเนาะตอนนี้มันได้รับการสนับสนุนด้วยสภาพคล่องก็ก็เป็นเรื่องดี นะครับอ่าเราก็ถือไประมัดระวังไป อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับเดือนมิถุนาก็ประมาณนี้นะครับครึ่งปีได้สัก หก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหวังว่า อีกครึ่งปีที่เหลือนะครับอ่ามันจะได้ continue ตรงนี้ต่อไปนะไม่ใช่ว่าครึ่งปีที่เหลือเอาคืนนะอันนี้ก็ <laughs> จะเสียได้นะครับ อ่า โอเคก็ ตอนท้ายของคลิปเนี่ยนะครับก็ เมื่อกี้พูดไปมันเป็นเรื่องการลงทุนเนาะมันก็พูดแล้วดูคึกคักนะครับแต่ว่าเอาจริงถ้ามองเรื่องใกล้ตัว real sector โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ ก็น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงมากกว่าที่คิดรอบนี้ รุนแรงกว่าที่คิดแน่นอนนะครับวันนี้ จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ผู้เสียชีวิตห้าสิบเจ็ด คือนี่คือไฮที่สุดเป็นข้อมูลรายวันที่ไฮที่สุดสูงที่สุดนะครับ และยังไม่มีสัญญาณว่ามันจะลดเลยนะครับ ดังนั้น ฝั่งที่เป็นเขาเรียกว่า financial sector เราก็มองว่าก็ตั้งใจบริหารไป นะครับ ฝั่งที่เป็น real sector ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพอะไรให้ดีนะครับหวังว่าสองฝั่งนี้มันเมื่อรวมกันมันจะช่วยให้เราพออยู่ได้ เนาะยังพอ create wealth ได้จาก ความรู้เรื่องการลงทุน นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพไป หวังว่าประเทศจะ ผู้ดำเนินนโยบายในประเทศแล้วกันเนาะ จะเรียกว่าไง จับจุดถูกแล้วก็ทำอะไรที่ที่ถูกต้องได้ได้มากกว่านี้สักทีนะครับ บทเรียนเราก็เห็นอยู่ในต่างประเทศอยู่มากมายว่าเขาทำอะไรกันนะครับตอนนี้ก็ได้แต่ ได้แต่หวังนะครับ ได้แต่หวังแล้วก็ดูแลตัวเองไป เนาะก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้การลงทุนก็ขอให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับแล้วมาเจอกัน ในเดือนต่อไปนะครับสวัสดีครับ